สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ Lamborghini The Unleashed กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการเดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้วค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะเราก็จะเป็นการ Unleash นะคะเกี่ยวกับรถ Lamborghini กันค่ะ แต่ว่าตอนนี้พิเศษค่ะ จะเป็นการ Unleash เกี่ยวกับการเดินทางของชมกับรถ Lamborghini นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชมไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่ว่ามีคนพิเศษมาด้วย จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โอ้โหมันนั่งหล่ออยู่นี่เองเป็นยังไงป๊าป๊าตื่นเต้นไหม
ก็ปกติถ่ายกับลัมโบกับก็ถ่ายเดี่ยววันนี้ก็ได้ถ่ายกับภรรยาถ่ายคู่กันครั้งแรก
แล้วรู้ไหมว่าวันนี้เขาจะถ่ายรถรุ่นไหนบ้าง
HuracánTecnica กับ HuracánSTO ใช่ไหมมี2คัน
อ่าฮะ ซึ่งตัว Tecnica เนี่ยก็คือเพิ่งเปิดตัวไป
ถูกต้องพี่ก็มางานเปิดตัว
ป๊าป๊า เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็รูปทรงก็จะดูเป็นเมืองมากขึ้นเพราะว่า STO เนี่ยจะเป็นสายนักแข่งจะเป็นเหมือนออกแบบรถ track รถแข่งแต่ว่า Tecnica นี่ก็มันใช้ได้ทุกวันมากขึ้นชมเนี่ยน่าจะเหมาะกับทาง Tecnica มากกว่า
พูดอย่างนี้หมายความว่าจะซื้อให้
อะไรนะ
อยู่ๆก็หูไม่ดี <laughs> แต่เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเขามีเจ้าตัว STO จอดอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายแบบด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีไหมป๊าป๊า
อ่าฮะโอเค
อ่ะไปดูกันไป
ไปเลยครับ
และนี่นะคะก็คือเจ้า HuracánSTO นะคะที่ชมกับป๊าป๊าเนี่ยก็จะมาถ่ายแบบด้วยกันในแฟชั่นเซ็ตวันนี้ ช่วงระหว่างที่เรารอถ่ายแฟชั่นเซ็ตกันนะคะ เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นกันละกัน จะเป็นการแบบทายใจดูว่าชมกับป๊าป๊าจะใจตรงกันหรือเปล่า เป็นการ unleash part คู่รักของเรานะคะ มาดูว่าจะใจตรงกันหรือว่าจะกลับบ้านไปตีกันนะคะ มาดูกัน
โอเคครับ
คลาสสิกหรือสปอร์ต
สปอร์ต
สปอร์ต <laughs> ก็ต้องสปอร์ตอยู่แล้ว เพราะว่าก็เราวัยรุ่นน่ะ นี่ดูการแต่งตัวดูอะไรซะก่อนป๊าป๊าล่ะป๊าป๊าว่าไง
ชอบแนวสปอร์ตอยู่แล้วแต่เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะตรงกันกี่ข้อนะครับ
ดีไซน์หรือความเร็ว
ความเร็ว
ดีไซน์
พี่เลือกความเร็วเพราะว่าเป็นสายชอบแข่งรถนะอย่างเช่น STO คันนี้ก็มีต้นแบบมาจากรถแข่งลงตัวตอบโจทย์เราในไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย
เอาป๊าป๊าเลือกความเร็ว แต่ว่าเราขอเลือกดีไซน์กันละกัน เพราะว่าสายแฟร์อย่างเราใช่ไหมเราก็ชอบเลือกอะไรที่มันแบบว่ามีดีไซน์มีเอกลักษณ์ unique ไม่ซ้ำใครอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เนี่ยเขามีห้อง Ad Personam ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกเบาะสีนู่นนี่นั่นต่างๆ custom ให้ตรงกับความชอบของเรา จริงๆเคยพูดถึงไปแล้วใน EP ที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้ที่ EP 3 สี standard หรือสี option
ออปชั่น
ใจตรงกันป๊าป๊าทำไมต้องสี
ครับ
option
ก็จริงๆพี่ว่าถ้าเกิดเราจะซื้อรถโดยเฉพาะเป็น Lamborghini ทั้งทีการเลือก option ให้มันสีเป็นตัวเรามากที่สุดพี่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ
เห็นด้วยกับป๊าป๊าไหนๆก็จะถอยแลมโบแล้วก็ต้องแบบไปให้สุด กรุงเทพหรือต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
กรุงเทพ
ไม่ตรงข้อนี้
ก็เราเป็นสาวแบบ city ไง ชีวิตส่วนมากชมก็แบบไลฟ์สไตล์ก็คืออยู่ในเมือง ไม่ว่าจะช้อปปิ้งไปตามคาเฟ่เอยพาลูกไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ consider ตัวเองว่าเป็นสาวติดเมืองมากกว่านะคะ ซึ่งก็จะเหมาะมากเลยกับ Huracan ตัว Tecnica นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไป เพราะว่าคอนเซปต์ดีไซน์เขาเนี่ยก็คือออกแบบมาเนี่ยให้แบบว่าเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การขับขี่ได้หลายรูปแบบ
อืม
คือจะซิ่งก็ได้ หรือว่าจะขับในเมืองก็ได้นะคะก็คิดว่าอันเนี้ยตอบโจทย์
อืม แต่ของพี่ชอบไปต่างจังหวัดเพราะว่าต่างจังหวัดมันสบายรถไม่ติดขับ
ค่ะ
smooth อะไรอย่างเงี้ย
ชอบกดแบบยาวๆอย่างเงี้ย
ใช่แล้วรถไม่ติดเหมือนในกรุงเทพสบายกว่า
โอเค เร็วและแรงหรือช้าแต่ชัวร์
เร็วและแรง
ช้าแต่ชัวร์ อ่ะป๊าป๊าก่อน
ก็จริงๆพี่เป็น ผู้ชายก็จะลุยๆหน่อยก็เลยคิดว่าแบบ เร็วและแรง
ชอบความเร็วว่าสั้น
อืม
ไม่รู้จักว่าสั้นเหรอป๊าป๊า
ไม่รู้จัก
โอ้ยเป็นเขยอีสานนะไม่รู้จักว่าสั้นโอ้ย ของแม่เอาเป็นช้าแต่ชัวร์เพราะว่าก็คำนึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักแล้วก็ส่วนมากทุกวันนี้ก็คือขับรถให้ลูกนั่งด้วยไงคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยรถ Lamborghini รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะคะเขาก็มีการดูแลเรื่องของระบบเบรกให้ดียิ่งขึ้นปลอดภัยขึ้นป๊าป๊าก็อย่าซิ่งมากเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับก็อันนี้เรื่องความปลอดภัยก็ต้องสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
ถูกต้องทุกคนก็เหมือนกันนะคะปลอดภัยไว้ก่อน Huracán STO หรือว่า Huracán Tecnica Huracán Tecnica ไม่ตรงกันสักข้อเลย
STO จริงๆก็เลือกยากนะเพราะว่าจริงๆชอบทั้งคู่แหละทั้ง STO ทั้ง Tecnica แต่ว่าผู้ชายสายรถแข่งก็อาจจะชอบ STO มากกว่านิดนึงเพราะมัน lightweight กว่า
ของชมก็ต้อง Tecnica อยู่แล้วชมว่ามันขับง่ายกว่า คือจะซิ่งก็ซิ่งได้ แต่จะขับแบบว่านุ่มๆก็ขับได้ มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนในเมือง แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบ เฮ้ยแบบว่าเดินลงมาแล้วแบบเข้ากับชุดเราทุกชุดเลยเหมาะมากสงสัยต้องมีสักคัน <laughs> ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับการถ่ายแฟชั่นวันนี้เป็นยังไงบ้างป๊าป๊าสนุกไหมคะ
ก็สนุกดีเพราะว่าได้ทำอะไรแปลกใหม่
ค่ะ
แตกต่างบ้างครับพาลูกมาเที่ยวแล้วก็ได้มาชมโชว์รูม
ก็ป๊าป๊าก็จะได้มีรูปลง IG ไปอีกหลายรูปเลยใช่ไหมคะ ก็ดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเปิดประสบการณ์นะคะกับทาง Renazzo Motor Lamborghini Bangkok ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเกมวันนี้ใจอาจจะไม่ตรงกันนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ตรงกันหลายข้อเลยทีเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถึงเราจะเป็นแฟนกันนะเราก็ไม่ต้องชอบเหมือนกันทุกเรื่องก็ได้ ใช่ป่ะป๊าป๊า
ใช่ก็สุดท้ายนี่แหละครับไอ้ความแตกต่างก็คือทำให้เราเติมเต็มซึ่งกันและกัน
เติมเต็มซึ่งกันและกัน
โอ้โห inner แบบว่าโอปป้ามากเลยอะป๊าป๊า <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะสำหรับLamborghini The Unleashed นะคะ คราวหน้า EP หน้านะคะก็มาติดตามกันนะคะว่าชมจะพาไป Unleash ชีวิตของชมใน part ไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปพักผ่อนกันนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ